หนาม หนาม โอ้ย รากมันน้อยไปหน่อย มันขุดในซอกหินแล้วรากมันไม่ค่อยเยอะ โอ้ หนาม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกคลิปหนึ่งเลยครับ บ่าวโอ๋อินดี้เนาะครับเนาะ ต้นอันนี้พ่อแม่พี่น้องสิฮู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างดี ทุกคนต้องเคยเหยียบหนามมันเนาะครับเนาะ ทุกคนต้องเคยเหยียบหนามมัน แต่ที่พ่อแม่พี่น้องย่างเหยียบไปเหยียบมาเนี่ย หารู้ไหมว่า มันรักษา สรรพคุณของมันรักษาอะไรได้ เป็นสมุนไพรอย่างดีอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคนที่เป็นกระเพาะเป็นแผล หาหมอก็บ่หาย เกิดการคลื่นไส้อาเจียนนะครับเนาะ เป็นแผลในลำไส้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันวิธีทำจะทำยังไงครับ ผมล้างเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับ ก็หน้าตาของมันนะครับ ผมก็ได้ถ่ายให้ดูขั้นเบื้องต้นแล้วหน้าตาของมันว่าเป็นไงทุกคนรู้จักกันดีครับกับเกี่ยวกับไมยราบครับผม ต้นกำเนิดของมันจริงๆเลยนะครับ คือรักษา โรคกระเพาะอาหารกระเพาะเป็นแผลทางเดินอาหารนะครับเราเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้อักเสบปัสสาวะไม่ค่อยออกครับ หมายถึงว่าเยี่ยวไม่ค่อยออกอะไรครับผมอะไรพ่อแม่พี่น้องครับผม หลายคนว่าเอ๊ะมันสิรักษาได้จริงหรือบ่เอ้าขันเจ้าก็ลองเจ้าสิรู้หรือครับแต่มันได้ผลอีหลีครับหายเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องไปถึงมือหมอบ่ต้องเสียตังค์พ่อบาทครับผมกับต้นไมยราบหรือภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่า ดีง้อครับผมนี่แหละมันครับต้นดีง้อครับแต่คันเสียเอาไปอีหลีคันเสียเอาไปต้มกินอีหลีให้เอาแต่รากมันนะครับเนาะให้เอาแต่รากมันอย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะเอารักษาแบบเป็นเบาหวานกินเพื่อดื่มเพื่อสุขภาพครับเพื่อรักษาสุขภาพบำรุง รักษาสุขภาพลดทรงลดสิวครับผมแล้วก็กระจัดมาเป็นน้ำขัดหน้าให้สะอาดครับผม บำรุงหน้าได้อย่างดีครับให้เราสับให้ละเอียดแล้วก็เอาไปคั่วไฟอ่อนๆครับผมแต่เมื่อนี้ผมบ่ได้มาตาก ผมบ่มีเวลาตากนะครับเนาะเพราะว่าผมต้องไปตากต้นหว้าครับผมหว้าเล็กๆกับใบตะขาบผมต้องไปเอามาอีกครับผมมาให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องถามมาว่าเอ๊ะหว้าเนี่ยมันน่าจะมีต้นหว้าในนาเรามันน่าจะมีสมุนไพรในตัวมีแน่นอนครับผมมีเดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ดูครับผม เดี๋ยวผมจะไปเอามาบรรยายให้ดูครับผมบรรยายให้ฟังครับ นอกจากมันรักษาโรคกระเพาะแล้วครับผมดูแลบำรุงสุขภาพแล้วยังรักษาโรคกระษัยอีกนะครับสำหรับตัวนี้ครับผมเราหั่นให้ละเอียดเลยครับโรคกระษัยของมัน คือ คนที่ผอมแห้งแรงน้อยเบื่ออาหารนะครับที่กินอาหารไม่ได้เบื่อคงเบื่อข้าวครับผมให้เอาตัวนี้เลยครับคั่วไฟอ่อนแล้ว มาชงกินกับน้ำครับเอามาดูกันเลยนะครับตากล้องครับผม เราเปิดไฟแล้วเราอยากทิ้งนะครับคั่วไฟตอนแรกก็เปิดไฟแรงเลย ครับตอนแรกเปิดไฟแรงไปเลยครับแรงไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะคั่วไปด้วยอธิบายไปด้วยนะครับเนาะ มันรักษาเบาหวานได้อย่างดีเลยนะครับ รักษาเทียบเท่ากับยาต้นตำรับของวงการแพทย์เลยนะตัวนี้ครับผมเพราะว่าหมอเขาได้วิจัยออกมาแล้วครับ ได้วิจัยออกมาแล้วว่ามันรักษาได้เทียบเท่าเลยครับผม เดี๋ยวเราคั่วไฟอ่อนก่อนเพราะว่าผมไม่มีเวลาตากแต่จริงๆแล้วเราต้องตากแห้งมาดื่มเป็นชงเป็นชากินรสชาติมันจะหอมครับตัวนี้ดื่มง่ายครับผมสำหรับต้นไมยราบหรือดีง้อครับ จริงๆเลยตำรับของมันเลยครับตำรับของมันเลยคือรักษา เกี่ยวกับ กระเพาะอาหารทางเดินอาหารครับกระเพาะเป็นแผลครับผมแต่ทีนี้ มาพักหลังๆเนี่ย ต้นตำรับยาโบราณเลยครับ รักษากระเพาะอาหารที่เป็นแผลครับผมทางเดินหายใจแต่ทีนี้ทางวงการแพทย์เอามาวิจัยต่อเพราะว่ามันได้แพร่หลายในญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยหาไม่มีแล้วญี่ปุ่นเก็บเป็นยาหมดแล้วและแพงมากเลยครับในญี่ปุ่นนี่แพงมากเลย ที่ประเทศญี่ปุ่นแพงมากๆเลยยาตัวนี้ครับผม เขาก็เลยมาวิจัยเป็นรักษาเบาหวานเป็นแก้กระใส เป็นโอ้วิจัยหลายอย่างครับหลายตัวครับผมจะอธิบายคร่าวๆเนาะครับเดี๋ยวผมมาทำอธิบายให้ พ่อแม่พี่น้องดูคร่าวๆครับผม ข้อเสียไม่มีครับตัวนี้ข้อเสียไม่มีถ้ามีข้อเสียผมจะอธิบายให้ฟังครับ ครับ เหมือนข้อเสียใบประชาเหงาอ่ะผมก็อธิบายให้ฟังในคลิปที่แล้วไปแล้วครับผมแต่ตัวนี้ข้อเสียไม่มีครับผมปลอดภัยปลอดภัยไร้สารไม่มีสารตกค้างไม่มีอะไรทั้งนั้นครับปลอดภัย1,000,000%ตัวนี้กินได้กับคนที่เป็นโรคทุกโรคไม่ว่าโรคตับโรคมะเร็งโรคอะไร กินได้หมดครับผมเพราะว่ามันมีส่วนช่วยรักษาช่วยต้านเหมือนกันครับผม ก็มีแทบทุก ก็สมุนไพรแต่ละตัวส่วนมากนะครับที่มันอยู่ตามท้องทุ่งนาเราหรืออยู่ตามถนนหนทางที่เราเดินข้ามไปข้ามมาเนี่ยส่วนมากแล้วสรรพคุณของมันนี่ถ้าวิจัยไปวิจัยมามันก็รักษาได้เกือบหมดเหมือนกันครับตามที่เขาลงคลิปที่เขาลงให้เราดูเนี่ยครับเขาก็จะลงทีละเล็กทีละน้อยสมมุติว่ามันรักษาโรคกระเพาะได้วันนี้เขาก็เอามาลงเกี่ยวกับโรคกระเพาะครับ พรุ่งนี้เขาก็เอามาลงเกี่ยวกับโรคเบาหวานครับ เพราะเขาจะไม่ลงทีเดียวเขาจะไม่อธิบายให้เหมือนผมทีเดียวนะ เพราะว่าผมนี่ลงคลิปเดียวอธิบายทีเดียวจบแต่สำหรับเขาเขากลัวไม่มีคลิปลงนะครับเขากลัวไม่มีคลิปลงวันต่อไปเขาก็ขยักขยักเอาไว้ลงทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปครับผมเขาไม่อธิบายทีเดียวเลยครับ สมมุติว่าตัวเนี้ยสรรพคุณมันทั้งหมด12อย่างครับผมเนี่ยสรรพคุณรักษาเนี่ยทั้งหมด12อย่างเลยครับสำหรับใบดีง้อเนี่ยครับผม มันก็จะ รักษาโรคเบาหวานรักษากระใสครับเกี่ยวกับผอมแห้งแรงน้อยกินข้าวไม่ได้เบื่ออาหารครับผมแล้วก็ไปผสมกับทองพันช่างใบตงใบเตยครับผมกลายเป็น กินเพื่อสุขภาพครับผมรักษาใบนงใบหน้าขจัด เวลาเราอันเนี้ยเวลาเราต้มเวลาเรา ต้มเสร็จแล้วครับผมเวลาเราเอาใบไปตากแห้งหรือเราคั่วอ่อนๆไฟอ่อนๆเนี่ยเราพอเราต้มเสร็จแล้วเราก็ไป ชงเสร็จแล้วเราก็เอามาเป็นยารักษาหน้าได้ครับลดสิวอย่างดีครับตัวนี้ลดสิวอย่างดีเลย เขาก็ห่วงวิชาไว้ครับสำหรับผมนี่ผมจะอธิบายทีเดียวเกือบจบครับแต่เขานี่ สำหรับคนที่เขาทำคลิปลงนะครับเขาจะทำลงทีละขยักขยักวันนี้เขาเอาใบยาลาบลง รักษาหนึ่งอาการไปแล้วพรุ่งนี้เขาก็จะเอาใบสับเสือลงรักษาหนึ่งอาการไปแล้วครับเมื่อเดือนเขาก็จะเอาใบนุ่นลงแล้วเขาก็เวียนมาเอาใบยาลาบต่อเงี้ยมารักษาเบาหวานนะครับผมเดี๋ยวพอรอผมคั่วเสร็จก่อนผมจะอธิบายให้ฟังกับวิธีการใช้นะครับเนาะ พอเราคั่วแบบได้ประมาณนะครับเนาะทีนี้เราก็เลือกเอารากมัน สำหรับตัวนั้นผมจะเอาไปต้มไว้ทำให้แฟนผมนะครับผมรักษาสิวครับเอาไปตากแดดครับพอเราคั่วเสร็จแล้วเราก็เปิดแก๊สเลยใส่น้ำ1แก้วครับผมถ้าเราจะกิน1แก้วก่อนเราก็ใส่ประมาณ1แก้วครับจริงๆแล้วรากของมันเนี่ยเราให้กำมือพอดีนะครับกำ1มือครับถ้าจะต้มรักษาอาการกระเพาะอาหารครับวันนี้ผมจะมา สาธิตเกี่ยวกับการโรคกระเพาะอาหารเป็นแผลครับ1กำมือใส่ลงไปเลยครับผม ครับเกี่ยวกับรากมันครับรากมันใส่ลงไปเลยครับ รักษาถ้าการรักษากระเพาะอาหารโดยตรงเราต้องต้มเอาแต่รากมันก่อนครับผมส่วนลำต้นกับใบมันเนี่ยเราเอาไปไว้ขจัดรักษาเบาหวานแล้วก็บำรุงเพื่อสุขภาพแก้กระทรวงแก้กระใสครับเกี่ยวกับผอมแห้งแรงน้อยครับผม ก็มีตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนลงเท่าไหร่ครับก็มีคนลงไม่กี่คลิปเอง 4-5 คลิปแต่ถ้าเกิดเป็นพวกสมุนไพรพื้นบ้านจริงๆแล้วโอ้ยลงกันบานหมดครับผมก็เลยไม่อยากจะไปลงครับผมทีนี้เราก็ได้เสร็จแล้วเราก็ต้มเลยครับต้มรากเลยครับนี่แค่นี้แหละครับแล้วก็ผสมใบไปนิดนึงครับถ้าต้มครับนี่แหละไม่ต้องไปพึ่งยาครับไม่ต้องบ่ต้องไปโรงพยาบาลเลยครับพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แหละครับเอาซ้ำนี่แหละ ครับต้มกินแผลในรักษาแผลในกระเพาะอาหารครับผมครับนี่แหละ แผลในกระเพาะอาหารคลื่นไส้ครับผมนี่แหละครับผมตัวนี้แหละครับ รักษากระเพาะอาหารโดยตรงครับ ตัวนี้ผมจะเอาไปตากเนาะ เสียมาใหม่รักษาสิวให้ เมียผมครับบอกง่ายๆซะครับ เสียไว้รักษาสิวตัวนี้ครับผมกับเบาหวานครับ มีหนองไส้เป็นเบาหวานอยู่ครับเดี๋ยวจะเอาเคี่ยวไว้ให้หนองไส้ครับผมเพราะว่ามันช่วยลดน้ำตาลได้ เทียบเท่ากับยาที่วงการแพทย์ใช้เลยครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องถามมันหอมครับ เฮาต้มไปเลย20 นาทีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทีละครับสีเริ่มออกแล้วมันก็จะเป็นสีอ่อนๆหอมหุยๆครับพ่อแม่พี่น้องหอมหุยๆเลยครับ20 นาทีเสร็จแล้วแล้วก็วางลงเลยครับปิดแก๊สครับ หอมหุยๆเลยพ่อแม่พี่น้องเลยไปตากินกับเขาแท้ครับ พอเขาต้มแล้วแล้วครับผมวิธีใช้วิธีกินครับผมสรรพคุณของมัน รักษาโรคกระเพาะ อาหารที่ว่าเป็นแผลเกี่ยวกับคลื่นไส้อาเจียนโรคบิดนะครับเนาะ แล้วก็ช่วยในการขับปัสสาวะขั้นเบื้องต้นนะครับเนาะ ครับที่รักษาตามโบราณมากครับตามพื้นบ้านของเรามาครับผม นี่แหละรักษาจังซี่ครับผมรักขั้นเบื้องต้นนะครับเนาะ รักษาเกี่ยวกับ อาการกระเพาะเป็นแผลครับเกี่ยวกับ โรคบิดเกี่ยวกับปวดท้องบอกง่ายๆซะครับนั่นแหละครับผมอาการปวดท้อง แต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปตากแห้งอีกทีนึงเนาะที่ผมคั่วไว้เมื่อกี้ครับเสร็จแล้วก็จะเอาไปตากแห้งหลนๆครับหลนไว้หลนไว้เป็นยารักษา สิส่งไปให้ น้องชายหลานเนาะเพราะว่าในเมืองบ่มีน้องชายหลาเฮ็ดไอ้งานอยู่ในชลบุรีสิบ่มีครับผม หลนไว้ให้เขาเพราะว่าลดน้ำตาลได้อย่างดีตัวนี้นะครับเนาะลดน้ำตาลเบาหวานนะครับเทียบเท่ากับยาที่หมอใช้นะครับเนาะมีอยู่ตัวหนึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วแหละมันผมบ่เก่งภาษาอังกฤษพ่อแม่พี่น้องผมเป็นหัวโบราณครับผมได้เรียนจากพระครูจิระมาเนี่ย ผมเป็นหัวโบราณผมบ่เก่งภาษาอังกฤษเขาเอิ้นอีหยังก็ปอตัวเร็วเขาก็ตัวเร็วจักอีหยังครับเอิ้นไปทั่วที่ผมบ่รู้ ที่เรารู้คือผมรู้จักสมุนไพรเกี่ยวกับตำรับตำราตามอีสานบ้านเฮาแค่นั้นแหละครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมันจะออกฤทธิ์หลังจากที่เรากินเข้าไปนะครับผมเฮาต้มเมิดคันสิรักษาเบาหวานโดยตรงแล้วเฮาต้มเมิดเลยจะออกฤทธิ์ลดน้ำตาลถึง5ชั่วโมงนะครับเนาะออกฤทธิ์ลดน้ำตาลถึง5ชั่วโมงแต่มื้อนี้หลักๆของเฮาคือ รักษากระเพาะอาหารเป็นแผลครับพ่อแม่พี่น้อง ปวดท้องครับโรคบิดฉี่บ่ออกจังซี่แหละครับต้นของมันเลยเนาะครับเนาะ โอ้มันกินดีครับพ่อแม่พี่น้องมันกินดีดีครับ มันหอมมันกินได้ดีครับมันหอมสีขมๆหอมๆขมๆหน่อยๆครับ ดีๆครับพ่อแม่พี่น้องดีครับ หายขาดแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คนการันตีมาหลายแล้วครับ ถึงผมสิบ่เคยกินรักษาเกี่ยวกับโรคกระเพาะแต่ตาม ที่ผมได้ประสบมา คนกับการันตีมาหลายคนแล้วครับผมโดยเฉพาะอาจารย์ที่สอนผมมาครับเกี่ยวกับพระครูจิระนี่ที่สอนมาเขาบอกว่า ญาติโยมบอกว่าหายหลายหลายว่าเกี่ยวกับยาดีง้อ หรือใบยาลาบหรือภาษาอีสานเขาเอิ้นหญ้าราบกับดีง้อครับผมนี่แหละมันครับนี่แหละดีง้อ มันหอมครับมันแซ่บ ขั้นต้นของมันให้จำไว้เลยนะครับรักษาโรคกระเพาะอาหารที่ลำไส้เป็นแผล เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจลำไส้เป็นแผลโรคบิดครับผมปวดท้องนี่สิละครับขั้นเบื้องต้นของมันนะครับให้เอารากหนึ่งกำมือนะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อผสมใบผสมลำต้นน้อยนึงครับแต่เน้นที่รากมันครับผม รสชาติ ให้ดื่ม3เวลานะครับเช้าเที่ยงเย็นดื่มก่อนอาหารนะครับให้ดื่มก่อนอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาชมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมใครที่ถูกใจนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมที่ถูกใจนะครับให้กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็กดติดตามนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจะใช้สมุนไพรแต่ละตัวให้ศึกษาก่อนกินก่อนใช้นะครับ เพราะมันมีฤทธิ์ร้ายแรง ถ้ากินผิดแล้วไม่สามารถที่จะกู้คืนได้เหมือนเฟซบุ๊กนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายแลนะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ ถืกหวยรวยเบอร์ครับผม ขอให้ที่แชร์ โดยเฉพาะใครที่แชร์ครับ ถูกใจแชร์เลย แชร์เลยครับผม ให้ถูกหวยรวยเบอร์ สุงวดสุงวดนะครับผม มีเงินทองไหลมาเทมา ให้ได้ก็ซอยกดซอยแชร์ แล้วที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคนที่ทำช่อง ทำคลิป อัพลงช่องมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากครับผม สำหรับคลิปนี้ครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ คนที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ